สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับธุรกิจที่ผู้คนทั่วโลกต้องการเข้าร่วมธุรกิจด้วยเป็นอย่างมากเลยนะคะ นั่นก็คือธุรกิจยูซาน่าเฮลท์ไซเอนซ์ค่ะ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้นำโภชนาการระดับเซลล์ของโลกสำนักงานใหญ่ของยูซาน่าตั้งอยู่ที่เซาท์เลคซิตี้รัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกา เป็นบริษัทมหาชนจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ชั้นนำของโลก New York Stock Exchange ซึ่งมีมูลค่าหุ้นสูงที่สุดในอุตสาหกรรมเดียวกัน ยูซาน่าก่อตั้งโดยนักวิทยาศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการของเซลล์ ก็คือดร.ไมรอนเวนซึ่งท่านได้รับรางวัลอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ Award และท่านมีปณิธานที่ถูกส่งต่อไปยังผู้คนทั่วโลก นั่นก็คือต้องการให้ครอบครัวของยูซาน่าเป็นครอบครัวที่มีสุขภาพที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ยูซาน่ามีโรงงานการผลิตเป็นของตัวเองที่มีมาตรฐานสูงมาก ระดับเดียวกันกับโรงงานผลิตยา และยูซาน่ายังสมัครใจที่จะใช้มาตรฐานที่สูงกว่าอย่างเช่น NSF Standard USP Standard ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับสูงในการผลิตอาหารเสริม ยูซาน่ายังเป็น partner ในการทำวิจัยร่วมกับสถาบันที่มีชื่อเสียงระดับโลกมากมาย เช่นสถาบันไลนัสพอลลิงซึ่งดร.ไลนัสพอลลิงได้รับรางวัลโนเบลถึง2สาขาด้วยกัน และสถาบันไลนัสพอลลิงก็เน้นในเรื่องของการใช้สารอาหารในการดูแลสุขภาพ ทอสสถาบันศัลยกรรมกระดูกชั้นนำของโลก มูลนิธิ Glycemic Index Foundation ของประเทศออสเตรเลีย รวมไปถึงมหาลัยที่มีชื่อเสียงอย่างเช่นมหาวิทยาลัยยูทาห์ บอสตัน โคโลราโด เดนเวอร์ รวมถึงมหาวิทยาลัยซิดนีย์ของออสเตรเลียด้วย ซึ่งนั่นทำให้นวัตกรรมการผลิตของยูซาน่าล้ำหน้าเหนือคู่แข่งนับ 10 ปี เช่นนะคะ ล่าสุดยูซาน่าได้รับรางวัลจดสิทธิบัตรเทคโนโลยี InCelligence ของอเมริกา ซึ่งสารอาหาร InCelligence ของยูซาน่าสามารถส่งสัญญาณสื่อสารภาษาเดียวกับเซลล์ในร่างกายของเราได้ ยูซาน่าได้รับรางวัลการันตีทั้งในระดับประเทศและก็นานาชาติกว่า 750 รางวัล ซึ่งรางวัลที่ได้รับบ่งบอกถึงคุณภาพของยูซาน่าในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการผลิตผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม เทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยม และรางวัลบริษัทยอดเยี่ยมด้านต่างๆอีกมากมาย ด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงของยูซาน่าซึ่งอยู่ในกลุ่มของ Nutraceutical Product ก็คือเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพทางยาทำให้ยูซาน่าได้รับการบันทึกในวารสารทางการแพทย์ที่มีชื่อเสียง ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์ได้ใช้เป็นคู่มือในการสั่งจ่ายยาให้กับผู้ป่วยอย่างเช่น คู่มือ PDR ของอเมริกา CPS ของแคนาดา และมิมในหลายประเทศ ยูซาน่ายังได้รับการจัดอันดับให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดจากสถาบันนูทรีเสิร์ชจากผลิตภัณฑ์กว่า 1,600 รายการ ในอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโก ซึ่งแบรนด์เหล่านี้ได้วางจำหน่ายอยู่ทั่วโลก โดยยูซาน่าได้รับการจัดให้อยู่ในระดับที่สูงสุดคือระดับ 5 ดาว Platinum Plus ผลิตภัณฑ์ยูซาน่าเป็นแบรนด์ที่นักกีฬาที่มีชื่อเสียงระดับโลกไว้วางใจมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬามืออาชีพ นักกีฬาโอลิมปิก นักกีฬาทีมชาติประเทศต่างๆ ต่างก็ไว้วางใจเลือกยูซาน่าในการดูแลสุขภาพของพวกเขา ยูซาน่าได้เปิดดำเนินการไปแล้วกว่า 24 สาขาทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วย และธุรกิจได้เติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนอกจากปัจจัยในเรื่องของการมีผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงเหนือคู่แข่งแล้ว ยูซาน่ายังมีระบบรองรับการขยายธุรกิจที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย ได้แก่แพลตฟอร์มต่างๆ ที่ช่วยนักธุรกิจขยายธุรกิจได้ง่ายขึ้น ทันยุคทันสมัยมากๆเลยทีเดียวค่ะ ได้แก่ The Hub เว็บไซต์อัจฉริยภาพ รองรับการทำธุรกรรมต่างๆ ผ่านระบบออนไลน์ รวมไปถึงระบบการเรียนรู้ธุรกิจ ระบบอีคอมเมิร์ซเต็มรูปแบบ ซึ่งนักธุรกิจทุกคนสามารถล็อกอินเข้าใช้ระบบงานได้ทันที ฟรีเว็บไซต์ส่วนตัวที่สวยงามสำหรับการขยายธุรกิจ ซึ่งคุณไม่ต้องเสียเวลาทำเอง แต่ยูซาน่ามีไว้ให้เรียบร้อยแล้ว คุณสามารถนำไปทำตลาดได้ทันทีและยูซาน่ายังมีแอปพลิเคชันฟรีสำหรับการติดตั้งในมือถือหรือแท็บเล็ตอีกนะคะ ได้แก่ USANA Mobile Hub ซึ่งมีฟังก์ชันในการใช้งานเช่นเดียวกับเว็บไซต์ The Hub และยังมี USANA Connect ที่ใช้บริหารและเชื่อมต่อลูกค้าของคุณ โดยแชร์ข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้ทันที ลูกค้าของคุณสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ส่วนตัวของคุณได้ทันทีเช่นเดียวกัน ซึ่งทั้งหมดนี้เหมาะอย่างยิ่งกับโลกปัจจุบันที่เข้าสู่ยุคดิจิทัล เพียงปลายนิ้วสัมผัสคุณก็สามารถขยายธุรกิจได้ทั่วโลก โดยที่คุณไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องส่งสินค้าเอง เพราะสาขาแต่ละประเทศที่ลูกค้าคุณสั่งสินค้า จะเป็นผู้ส่งสินค้าให้ถึงมือของลูกค้าของคุณเอง คุณจึงไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านที่จำกัดพื้นที่อีกต่อไป แต่คุณจะขยายธุรกิจไปได้ทั่วโลก ที่สำคัญ เว็บไซต์ของคุณจะทำงานแทนคุณตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งแม้แต่เวลาที่คุณหลับอยู่ ก็อาจจะมีลูกค้าที่กำลังสั่งสินค้าผ่านเว็บไซต์ของคุณอยู่ก็ได้ ดังนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณหรือใครๆ ก็สามารถเข้าร่วมธุรกิจยูซาน่าได้ เพื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้ให้กับคุณ สนใจธุรกิจยูซาน่าติดต่อนักธุรกิจยูซาน่าที่ส่งวิดีโอนี้ให้กับคุณนะคะ